สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาดามยุนะคะ พยาบาลห้องฉุกเฉิน ก็มาพบกับทุกท่านอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้มาพร้อมเทคนิคเกี่ยวกับการดูแลตัวเองเมื่อถูกสุนัขกัดค่ะ เมื่อคลิปก่อนมาดามได้พูดถึงเรื่องวัคซีนที่ใช้สำหรับฉีดเมื่อโดนสุนัขกัดไปแล้วนะคะ วันนี้มาดามก็จะมาบอกถึงว่าเวลาที่เราถูกสุนัขกัดเนี่ยเราจะต้องทำแบบไหนบ้างนะคะ อันดับแรกนะคะ เราต้องถามประวัติสุนัขก่อนว่าสุนัขนั้นมีการฉีดวัคซีนหรือไม่นะคะ เพราะว่าเมื่อเราไปโรงพยาบาล คุณหมอหรือคุณพยาบาลก็จะซักประวัติของเราค่ะว่าสุนัขเคยฉีดวัคซีนเมื่อไหร่ ฉีดกี่เข็มอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพื่อที่จะ พิจารณาในการที่จะให้วัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าแก่คุณนั่นเองนะคะ อันดับที่สองนะคะ คุณก็จะต้องฟอกทำความสะอาดแผลก่อนที่จะไปถึงโรงพยาบาล เพราะว่า กว่าจะไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยเชื้อโรคหรือว่าพวกเชื้อ พิษสุนัขบ้าต่างๆ อาจจะเข้าไปในแผล แล้วนะคะ ซึ่งมันจะเป็นระยะเวลาพอสมควรนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปโรงพยาบาลให้ชะล้างแผลด้วยน้ำสะอาด แล้วก็ฟอกด้วยสบู่ก็พอนะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่น้ำยาฆ่าเชื้อ เช่นทิงเจอร์อะไรอย่างนี้นะคะ ไม่จำเป็นนะคะ แค่ฟอกด้วยสบู่แล้วก็ล้างนะด้วยน้ำสะอาด เปิดน้ำราดเยอะๆ แต่ไม่ต้องฉีดเข้าไปนะคะ เพราะการฉีดเข้าไปจะทำให้ เชื้อโรคเข้าไปได้ลึกมากขึ้นนั่นเองนะคะ ทีนี้เมื่อท่านไปถึงโรงพยาบาล คุณหมอคุณพยาบาลก็จะซักประวัติคุณเกี่ยวกับประวัติวัคซีน ว่าคุณเคยได้รับวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าหรือเปล่านะคะ ถ้าคุณเคยได้รับวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าภายในหกเดือนนะคะ คุณหมอก็จะฉีดกระตุ้นให้คุณอีกแค่เพียงหนึ่งเข็มนะคะ เป็นวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้า แล้วก็ถ้าคุณได้รับภายในหนึ่งปี เคยเคยฉีดวัคซีนภายในหนึ่งปีนะคะ ก็จะฉีดกระตุ้นสองเข็มนะคะ ก็คือเข็มที่คุณไปวันวันนี้ไปโรงพยาบาลวันแรก แล้วก็อีกเข็มหนึ่งก็นัดต่ออีกเจ็ดวันประมาณเจ็ดวันนะคะ ก็จะนัดคุณมาฉีดอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วแต่คุณไม่เคยได้ฉีดวัคซีนใดๆเลยนะคะ แล้วคุณหมอก็จะดูว่าแผลที่คุณถูกสุนัขกัดนั้นอยู่บริเวณไหน ถ้าอยู่ที่บริเวณปลายมือนะคะ ปลายมือหรือว่าตั้งแต่เหนือเอวเหนือเอวขึ้นมาหาศีรษะแบบนี้ หรือว่าอาจจะเป็นแผลฉกรรจ์แผลใหญ่มาก แต่อยู่บริเวณที่ต่ำกว่าสะดืออย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอก็อาจจะพิจารณาให้วัคซีนเรบีแอนตี้ซีรั่มซึ่งเป็นวัคซีนที่สามารถทำลายเชื้อพิษสุนัขบ้าได้อย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็จะฉีดเพียงครั้งเดียวก็คือจะคำนวณตามน้ำหนักตัว แล้วก็จะฉีดรอบๆบริเวณแผลของคุณนะคะ เสร็จแล้วก่อนที่จะฉีดเนี่ยก็จะมีการทดสอบก่อนว่ามีการแพ้ไหมนะคะ ถ้าไม่แพ้คุณหมอก็ฉีดให้นะคะ ถ้าแพ้ก็คือไม่ฉีด วัคซีนที่สองที่จะได้รับก็คือวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้า ซึ่งจะเป็นวัคซีนที่ จะต้องฉีดเข้าไปในร่างกาย เพื่อกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิต้านทาน หรือสร้างภูมิคุ้มกันต่อโรคพิษสุนัขบ้าขึ้นมาเองนะคะ ซึ่งจะทำให้ วัคซีนเนี่ยหรือว่าภูมิคุ้มกันที่อยู่ในร่างกายของเราเนี่ยอยู่ในระยะเวลายาวนานขึ้นนะคะทีนี้ เวลาที่จะฉีดตัวนี้นะคะจะต้องฉีดติดต่อกันอย่างน้อยสามเข็มนะคะขึ้นอยู่กับประวัติสุนัขถ้าสุนัขนั้นมีเจ้าของหรือว่าเคยฉีดวัคซีนนะคะก็อาจจะฉีดเพียงแค่สามเข็มแล้วที่เหลือก็อาจจะนัดสังเกตดูอาการสุนัขอีกประมาณสิบสี่วันนะคะว่าสุนัขยังอยู่ดีไหม ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าหรือว่าหนีไปแล้วหรือว่าถูกรถชนหรือว่าตายล้มหายตายจากอะไรอย่างนี้นะคะถ้าเขาล้มหายตายจากไปก็อาจจะต้องได้นัดฉีดเพิ่มเติมอีกเป็นเข็มที่สี่นะคะ ทีนี้ เข็มที่หนึ่งถึงเข็มที่สามเนี่ยฉีดอย่างไรนะคะก็จะฉีดวันแรกที่คุณไปโรงพยาบาลนะคะแล้วเข็มที่สองก็ฉีดวันที่สามนับจากวันแรกนะคะ เข็มที่สามฉีดวันที่เจ็ดนับจากวันแรกนะคะแต่คุณหมอจะมีใบนัดให้นะคะคุณก็แค่ไปฉีดตามนัดถ้าคุณไม่ไปฉีดตามนัด ให้ครบทั้งสามครั้งนะคะวัคซีนอาจจะไม่มีประสิทธิภาพในการกระตุ้นสร้างภูมิคุ้มกันอาจจะต้องได้เริ่มใหม่อย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นการไปฉีดตามนัดทุกครั้งจึงมีความสำคัญมากนะคะในการที่จะ สร้างภูมิคุ้มกันต่อโรคพิษสุนัขบ้านะคะเพราะว่าหลายคนกลัวมากเวลาที่โดนสสุนัขกัดเนี่ย วันแรกนะรีบไปนะคะแต่วันต่อๆมาเนี่ยต้องได้ตามซึ่งโรคพิษสุนัขบ้าก็เป็นที่รู้กันว่าเป็นแล้วเนี่ยก็คือไม่มียารักษาเป็นแล้วตายอย่างเดียวนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องวัคซีนเคร่งครัดนะคะเคร่งครัดมากในการที่จะฉีดแล้วก็ที่สำคัญไม่สามารถที่จะไปฉีดที่สถานีอนามัยได้นะคะเนื่องจากว่าวัคซีนตัวนี้จะมีอยู่เฉพาะที่โรงพยาบาลเท่านั้นนะคะ อ่ะทีนี้อันดับวัคซีนตัวที่สามที่อาจจะได้ฉีดนะคะก็คือวัคซีนป้องกันบาดทะยักนั่นเองนะคะขึ้นอยู่กับว่าคุณเคยฉีดหรือเปล่าถ้าคุณไม่เคยฉีดวัคซีนป้องกันบาดทะยักเลยในรอบห้าปีที่ผ่านมาหรือสิบปีที่ผ่านมานะคะคุณหมอก็จะฉีดกระตุ้นให้นะคะถ้าสมมติว่าเคยฉีดในรอบสิบปีที่ผ่านมาก็อาจจะได้รับการกระตุ้นแค่หนึ่งเข็มนะคะแต่ถ้าไม่เคยฉีดเลยนมนานมาแล้วนะคะก็จะฉีดให้สองครั้งนะคะก็คือจะฉีดวันที่คุณไปพบแพทย์วันนั้นแล้วก็นัดอีกหนึ่งครั้งหนึ่งเดือนนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะแผลที่ถูกสุนัขกัดเนี่ย จะ มีความสกปรกมากนะคะหลังจากที่ท่านกลับไปที่บ้านให้ท่านสังเกตอาการด้วยว่าแผลของท่านมีอาการบวมแดงหรือเปล่านะคะบางคนอาจจะได้ยาฆ่าเชื้อนะคะบางคนอาจจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับลักษณะของแผลนะคะแต่ถ้าเป็นแผลขนาดใหญ่การเย็บแผลคุณก็ต้องพึงระมัดเอ่อคุณก็ต้องพึงแบบตระหนักได้ว่าเออเขาจะไม่เย็บแผลให้มันสวยงามแต่เขาจะแค่เย็บเพื่อห้ามเลือดเฉยๆเพราะแผลที่ถูกสัตว์กัดเนี่ยปริมาณเชื้อโรคมันเยอะนะคะจะเขาจะไม่เย็บปิดแผลเขาจะแบบอาจจะแค่ห้ามเลือดนิดๆหน่อยๆนะคะเพราะฉะนั้น ต้องต้องเข้าใจนะคะตรงนี้ เพราะว่าถ้าเย็บปิดแผลอาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อ ที่ไม่ว่าจะเป็นเชื้อบาดทะยักหรือว่าเชื้ออื่นๆได้เชื้อแบคทีเรียอื่นๆได้นั่นเองนะคะค่ะสำหรับวันนี้มาดามก็มาแบ่งปันสาระน่ารู้เพียงเท่านี้ที่คุณควรจะรู้ไว้นะคะถ้าคุณไม่ทราบคุณก็ปฏิบัติตัวไม่ถูกนะคะเพื่อไม่พลาด สาระดีๆแบบนี้นะคะก็กดติดตามมาดามไว้นะคะ แล้วมาดามก็จะมาแชร์เคล็ดลับดีๆเช่นนี้อีกนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ